เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5เกือบจะ6โมงอีก1นาทีก็คือ6โมงแล้วนะทุกคนแล้วก็คือตื่นมา สุ่ม ตัวละคร UR ที่เป็นตัวคอตัวแรกของตัวละคร UR นั่นก็คือ Boros นะครับผม ร่างสีชมพู ซึ่งเราจะมาสุ่มกันในวันนี้ เพราะมันเป็นวันแรกที่เข้าเลยนะ ผมก็เลยเปิดประเดิม สุ่มก่อนเลย สุ่มก่อนมีก่อนใช้ก่อนนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ค้างอยู่หน้าไซตามะพุ่งหมัดแล้วนะ เปิดตัวแบบไม่เหมือนใครคือเปิดตัวมาปุ๊บก็คือสุ่มโลแรกไปแล้วไง แต่ยังไม่กดที อ่ะ ซึ่ง ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกัน อ่ะ เนี่ยไซตามะง้างมาประมาณ5นาทีได้แล้วผมเปิดหน้านี้ค้างไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ โลแรกเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้างดีกว่า ไป คือถ้า ดวงดีนะ โลแรกก็คือออกเลยอะ อย่างนี้คือต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นเรื่องลูกแก้วนะ แต่ไม่น่าได้ เพราะว่าได้ SR มา2ตัวแล้ว โอเค ตามระเบียบนะ ตามระเบียบ ไม่ขอจบที่การันตีแล้วกัน ขอจบที่แบบ เอาแค่คออะ เราไม่ได้เอา passive 2หรืออะไรนะ คือขอแค่แบบ soft ๆแล้วกัน ไม่เจ็บมาก โอเค เฮ้ คือ แบบนี้เป็นอย่างที่แบบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะที่แบบ S ที่แบบตัว R N มาเรียงแถวมาปุ๊บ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 จนมาตัวที่10อะ แล้วอยู่ๆแบบเรารู้ว่ามันเป็นตัวสีม่วงแน่นอนอะอย่างเงี้ยคือแบบมันทำให้เราไม่มีลุ้นเว้ยทุกคน อ่ะเนี่ย30ใบแรกคือไม่ออกนะ ยังไม่ออกนะ ตอนเนี้ย คือผมจะกดทั้งหมด180ใบ โดยที่กดสุ่มเลยไม่กดข้ามนะ ผมจะไม่มีการกดข้ามเด็ดขาดนะ คือก็ขอใน ความไม่สะดวกของเสียงแมวด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยว มีเสียงเฟซเด้งมาด้วยเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูก่อน ส่งไป40แล้วนะ 40แล้ว เราจะได้ หิน หนึ่งอันแล้ว นะ ผมดูก่อนมีเพื่อนตื่นมาสุ่ม มีเพื่อนตื่นมาสุ่มกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:01 แล้วนะ ก็ต้องขอในความ สะดวกด้วยนะครับ มีเสียงแมวเข้ามา รบกวนกันนิดนึงเนาะ ก็ยังไม่ได้ ได้หินแล้วด้วย ได้หินแล้ว ตอนนี้เราได้หินมา1ก้อนแล้วนะ ตอนนี้คือดวงเรายังไม่มาเลยครับทุกคน สีม่วงมาอีกหนึ่ง เฮ้ น่าจะเจ็บครับทุกคน คือน่าจะไปสิ้นสุดที่การันตีครับ ว่าจังหวะนี้หินอะไรไม่โผล่มาเลยครับ60ใบแล้ว อันนี้เรารับกันก่อนนะเรารับกันก่อน รับกันก่อนเพื่อแก้เคล็ด รับกันก่อนแก้เคล็ดนะเปลี่ยนสายเป็นสายหน่อย เผื่อดวงเราจะ ถือว่าผมไม่ กดข้ามอะทุกคน70อะมันต้องมาแล้วแหละ เอาดิเอาดิ คือ มาที่โลที่เท่าไหร่นะทุกคนมาที่โลที่70 70นะครับทุกคนโลที่70โอ้ยเหลือจะเชื่อโลที่70ทุกคน โลที่70นะครับทุกคนซึ่ง ผมจะต้องหาหิน อีกหนึ่งก้อน เพราะว่าตอนนี้ผมมีโบลอส ร่าง แรกโบลอสร่างแรกนะ ผมมีหินอยู่หนึ่งหินตอนเนี้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้รับทีอีกหนึ่งหิน แล้วทีนี้ ก็คือหินอีกอันนึงคือไปจุดที่120ระหว่าง120นะ ผมขอหินอันนึงได้ไหมขอหินนะ ขอหินอีกอันนึงไม่ขอแล้วลูกแก้วอ่ะ ไม่เอาลูกแก้วแล้ว อันนี้เสียงคีย์บอร์ดก็จะดังหน่อยนะทุกคน ไป ขอหินนะ โอ้โห เฮ้ย ขอหินเถอะขอหินนะ อีก30โล 30 โลเกมเป็นใจให้หรือเปล่าอีก20 โล ขอพลังน้องแมวจงช่วยสิ่งสถิตอยู่ในโลโลอยู่ในอีก20 โลนี้ รีบกดข้ามเลยนะเผื่อมันจะมาแบบโอ้โห SR มา2ตัวไม่ได้แล้วทุกคน เนี่ย120แล้วไม่มีหิน เฮ้ยแต่180ก็คือหิน แต่นี่ถ้าสมมติผมไม่มีหินอีกอันนึงอ่ะคือไม่ได้นะ นี่ถ้าผมไม่มีหินอยู่แล้วอันนึงอ่ะคือผมไม่ได้นะ เออ ไม่เจ็บมากทุกคน ไม่เจ็บมาก เราไม่เจ็บมากทุกคน เราไม่เจ็บมากครับโอเคก็คือ เดี๋ยวผมมาทำคลิปในการ เปิดตัวละครให้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง
Boros ใส่ HP หรือใส่โจมาปอนไอโอม
ใส่ HP เพื่อน เดี๋ยวบอกนะมึงสุ่มแล้วเหรอ
HP เหรอ สุ่มได้มาแล้วกูเอาไปตบ โดนแล้วสิ้นสุดอยู่เนี่ย
เฮ้ย จะรีบสุ่มอะไรปานนั้น
โดนไป180ไอ้สัสเต็ง
โอเคนะครับผมก็จบไปที่130 โลเท่านั้น
จริงๆอ่ะถ้ามึงมีหินมึงก็จบตั้งแต่50แล้วกูบอกเลย
มันจะเอาหินมาจากไหนล่ะถึงวันนี้มันไม่มีหินแล้วเพื่อน ก็เลยจบไปที่
แต่กูก็ยังแพ้อยู่นะทำไมกูถึงแพ้วะ
130 โลตึงๆได้โบลอสเรียบร้อย
พอ พอ Boros มันไม่เก่งเหรอทำไมกูเอาไปกวาดแล้วกูยังแพ้วะโอม
พอโบลอสตัวอะไรสิ้นสุดนี่คือตรงไหน
ในไอ้นี่ไงไอ้ที่มันกดท้าสู้รัวๆได้อะ
คอโบลอสไม่ใช่ว่าจะเก่งแต่ว่ามันยังไม่มีตัวบัฟเลือดขาวทีตอนเนี้ย
นี่
แล้วเรารวมเป็นร่างโบลอส UR ไปเลยนะครับทุกคน
ไอโอมถ้านับจากศูนย์เนี่ย นับจากศูนย์นะ กู ควรไปรอสุ่มตัวอะไรดีตอนนี้ เหลือศูนย์ใบอ่ะ
จากศูนย์ เหลือศูนย์ใบ
ใช่
โอ้โหรอยาวๆไปรอนู่น ยิง
มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาคิงพร้อมอะตอมได้ไหม
มี ถ้าจะเอาคิงเพราะมาตอมได้แต่ได้แค่ passive หนึ่ง แล้วบัวลอสผมไปไหนครับเนี่ย เอ้าบัวลอสหาย
อะไรนะมึงไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดอัดวิดีโออยู่แต่บัวลอสหาย เฮ้ยอ๋ออยู่หลังสุดเลย
กูอ่ะ กูสุ่มไป180กูได้หินมา2 เม็ด
ใช่
ได้โบลอสร่างแรกมา2 ตัว
คืออยากจะบอกก่อนว่าถ้าสุ่มไอเนี้ยสุ่มตั๋วดำเนี่ยแน่นอนว่า เราจะต้องอดทน เพราะว่าถ้าเหมือนมันไม่ได้หินเลยสักอันนึงอะ มากกว่า180ใบแน่นอน เพราะในการันตีไม่ได้มีหิน4ลูก ไม่ได้มีหิน4อันนะในการันตีอะมันไม่ได้ให้หินมา4ก้อนนะ มันให้หินแค่ 3ก้อนอะ
อ่า ระหว่างเมลสกาดกับโบลอสกูควรย่อยตัวไหนดี
เป็นสกากับโบลอสเลย เพราะว่ากูจะย่อยโบลอสร่างรีมูฟฟอร์มอยู่เนี่ย
เอาไปใส่หอเอาไปใส่แทนเอาไปใส่หอฝึกฝนแทนใช่ไหมแต่ไม่เป็นตัวหลักแล้วถูกปะ
ใช่ไม่เป็นตัวหลักแล้วเพราะมันใส่ทีมหลักไม่ได้เพราะว่ามันต้องเอาออกไอ้เหี้ยมันห้ามใส่ตัวซ้ำกัน ก็เลยต้องทำการรีโบลอส ไปเป็นณที่นี้
รีทั้งแผงเลยปะ
ใช่รีทั้งแผงเลยรีทั้งอาวุธรีทุกอย่างอะ
ต้องกดคืนค่า100%ไหม
100% เพราะว่าเดี๋ยวได้ของอัพไม่ครบไงพวกตังพวกการ์ดอัพแล้ว รักษาคืนค่าได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
ได้
ค่อยคืนแล้วกันไม่มีเพชรแล้วอ่ะเพชรหมดแล้วทุกคน
แล้วกูใส่แทนอะไรเดียแทนซอมบี้แมนเหรอหรือแทนโซนิกแทนซุยริว
แทนโบลอสไง
ไม่ทีมกูไม่มีโบลอสทีมกูใส่ซอมบี้โซนิกเมลสกาดดักชาย อัศวินซุยริว
ใส่แทนเมลซากาสิเมลซากาไม่ไปใช้กันแล้ว
ไม่ได้ มันใส่สองมันใช้สองพลังงานไอโอม
เอาเหรอก็เอาซอมบี้ออกอ่ะ มีตัวอะไรอีกบ้างนะอีกรอบดิ
ซอมบี้เมลสกาดดักชายอัศวินโซนิกซุยริว
ก็ต้องเอาความเร็วออกตัวหนึ่งอะ
หรือเอาผมอันนี้ย้ำกันใช่ไหมไอสัตว์
อัศวินเอาออกไม่ได้นี่
เอาซุยริวออกไหมเอาซุยริวออกได้
เออก็เอาอัศวินออกเนี่ยอัศวินไม่เก่งแล้วนะเอาอัศวินออกไปเลย
ซอมบี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่เอาซอมบี้มา buff ความเร็วดีกว่าอัศวินไม่เก่งแล้วมันได้แค่คออ่ะ ทุกวันนี้ก็ได้แค่คออัศวินอ่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเอามาที่ว่าลด damage 30% อะไรนั่นก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้ว แล้วผมได้โบลอส UR มาแล้วครับทุกคน เราก็นั่งอัพรัวๆขอใน
มินสุ่มไหมว่าโบลอสยูอาร์นี่
ความ ขออภัยในความไม่สะดวกเรื่องเสียงแมวร้องเมียวเหมียว
ใส่ HP แต่ HP กูใส่ให้เมลสกาดอยู่กูต้องดึงมาให้โบลอสสินะ
ไปแล้วดึงเลย
แล้วเมลสกาดก็ใส่ของกำๆไปแล้วกัน
เพราะนี่ก็คือถือว่าเป็นการดองยาวๆโดยการที่ มีตัวอะไรที่รอเราอยู่บ้างนะ ที่กำลังรอเรา ที่กำลังจะรอเราอยู่ ขอดู นี่ก่อนจะ
มึงเติมถึงบอมยังวะโอม
ไม่ได้เติม ไม่ไหนไม่เห็น
กูถามว่า กูถามว่าถึงบอมยัง
ยังไม่ถึงถึงนะ ทำไมคุณ หน้าห้องไม่ปักหมุดไว้ครับ สี่ ดูได้
ส่วนกำลังสงสัยว่า โอมจะไอ้นี่ปะ ก็นะ
เอาปู่บอมนะ UR เพราะว่ารู้สึกว่ามีซุยริวแล้วเลยไม่จำเป็นต้องการปู่บอมขนาดนั้น
ไม่เอา เขาบอกว่าปูบอมมันมาแก้โซเดียวไหมอ่ะ
ไม่ใช่ปู่บอมมาเสริมต่างหากไม่ได้แก้อะไรเลย
ไม่ผู้พัฒนาผู้พัฒนาเขาตั้งใจเอามาแก้ไหมฮะ
ใช่แต่มาเสริมมานะ แต่พอ <coughs> บทสุดท้ายแล้วบทสุดท้ายของเนื้อเรื่องนี้ก็คือเอามาเสริมซุยริวนะ เผลอๆแม่งบอมแรงกว่าด้วยมั้ง แต่ก็ต้อง passive 2อะบอมอะรู้สึกว่านะถึงจะแรงกว่า
แล้วโบลอสมึงไม่ทำ passive สองเหรอ
ไม่ เราจะไม่เอา ตัวดำไปใช้สุรุ่ยสุร่ายขนาดนั้น
ไอดีมึงมี passive สองป่ะวะ
ไม่มี ไม่ได้ทำ เลย
แต่เขาบอก passive สองเก่งกว่าไหมอ่ะ
ก็ใช่แต่ว่า ก็จะไม่มีทุกตัวไง เราก็จึงต้องการที่จะมีทุกตัว เพื่อที่จะทำ ทีม full team UR
ทำไมโบลอสใส่เลือดอ่ะมันแรงตามเลือดเหรอ
ใช่เขาบอกว่าปั้นเลือดดีกว่า
อ๋อแต่มันไม่ได้มีผลกับความแรงใช่ไหม
มีสิเลือด ฮิวเลือดนี่ ตามเลือดทั้งหมดของมันอะ ฮิวเลือดให้เพื่อนอะ จังหวะนี้ เราก็จะมาอัพตัวโบลอสกันไม่รู้มีใครสังเกตไหมนะ ไม่รู้มินหรือว่ามึงสังเกตหรือเปล่าว่าโบลอสล่าง SR เอ้ย SSR มีของแปลกๆใส่อยู่ ไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่า
เอสอาทำไมวะ
ไอ้ที่กูใส่ไว้ในทีมไงไม่มีใครไปสังเกตเลยว่าใส่ของอะไรไว้
มันต้องใช้เซตนี้เหรอ
ไม่แล้วแต่คนใช้แต่กูใส่เซตนี้เพราะว่าหนึ่งคือถ้ามันโดน damage อ่ะมันก็จะได้ความเร็วไง พอได้ความเร็วมันก็ได้เปิดก่อน ในรอบถัดไปนะ
แล้วพอเราได้เปิดก่อนเราก็จะได้อะไรต่อดี
ในรอบใน turn 2นะมันจะได้เปิดก่อนใน turn 2อ่ะ เพราะว่ามันเอา damage มาเป็นความเร็ว
อ๋อเชี่ยมันอัพพิเศษให้ ร่างนี้ด้วยเหรอ นี่ทำไม Boros พลังเยอะกว่าอัศวินจักรกลอย่างเนี่ย ขนาดว่ายังไม่ได้นี่นะเนี่ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้เลยได้เวลาก้าวข้ามไอ้มิน
ทำไมวะ
ก็มินมันไม่มีตั๋วไงล่ะ ไอ้มินมันรอ return ต้องก้าวข้ามไอ้มินไป
มันไม่มีตัวนี้เหรอ
ใช่มินไม่มีตั๋ว มินไม่มีตั๋วพอที่จะสุ่ม
แต่ท้าย
Boros
แต่ถ้ามึงเจอมันในศึกฮีโร่มันก็ตบมึงอยู่ดีวะ
ไม่ต้องเจอศึกฮีโร่ต้องเจอทั้งหมดโอ้โหตัวละคร4ดาว ไม่ได้แล้วทุกคน
สมอาวุธดีนะเนี่ย
อัพไม่ได้แล้วครับทุกคน อัพสายพลังขั้นหนึ่ง สายพลังอ๋อ
สมุดฟ้ามันหาจากไหนวะมีน้อยน้อย
ฟ้าไหนอ่ะ
ที่ไปอัพพวกพิเศษอะ
โอ้โหนี่ถ้าไม่มี King UR มันก็เสริมพลังไม่ได้อะดิ
ทำไมวะ
ก็ตรงไอ้นี่ปลุกตื่นอ่ะมันจะสามารถเปิดโอลอสได้อีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มพลัง แต่ถ้าจะเอา King UR ถ้าไม่มี King SSR บวกมันก็ทำไม่ได้ มันไม่ยอมให้เปิดใช้เพราะ King SSR ทำไม่ได้
ก็เห็นปลุกตื่นได้นะ
ไม่เนี่ยตรงเนี่ยดูรูปเนี่ย ถ้ามินสุ่มมามินก็ปลุกตื่นตรงนี้ไม่ได้เพราะมิน ไม่มีโบลอสล่าง SSR บวก
อ๋อ
ถ้าส่ง King UR มาเราไม่มี SSR บวก ตื่นไม่ได้ ก็ทุกคนช่วยด้วย เสร็จโบลอสเลยอ่ะเสร็จคนเลยทุกคนดี
อย่างน้อยทีมปีศาจก็มีอะไรเล่นแล้วนะวันนี้
รอกระทืบมานานแล้วเพื่อน
ทำไมวะโกลิบาสยังเก่งอยู่วะทีมปีศาจตอนนี้
ก็เก่งสิมันไม่ได้มีตัว ขัดกัดก่อนนี่ วันนี้ยืนได้ก็มีโบลิบานกับ ตัวสายกัดก่อนอะใครวะ
นี่มันไม่ได้ไต่เขานะเว้ย ไอดีกูอะ
ก็กด ไต่เขาสูงสุดดี ก็ไต่ให้แล้วนี่
ไม่หมายถึงไอดีกูไอเชี่ยนี่มันไม่ได้เอาโซนิก UR ลงด้วยซ้ำ
ก็มันไม่ได้มาจัดทีมไงเข้ามาจัดทีมเลย
เรื่องอย่างนี้คอ Boros นี่ถือว่าเก่งใช่ไหม
เอง ก็ยังใช้ได้ยาวๆอีก1 ปีอ่ะ
โอ้ยเชี่ยทำไม Boros มันแรงจังวะ
ก็มันแรงตามเลือด
ใช่เหรอ skill กูอ่านแล้วเหมือนแรงตามโจมตีเลยนะเนี่ย
แรงตามเลือด
600%ของพลังโจมตีบอกไอโอม
ใช่แต่เขาให้ใส่เลือดอ่ะ
อาจจะเพราะว่าตัว damage มีซูริวอยู่แล้วมั้ง
แต่ว่ามันน่ะฮิวตามเลือดของมันเอง ฮิวเลือดขาวอะนะให้ทั้งทีมอะตามเลือดของมัน
ใช่เหรอ
แล้ว
มันบอกว่า
ตามที่
หมายถึง skill ของ ตนเองและเพื่อนร่วมทีมรอบตัวเมื่อเคลื่อนไหวจะปล่อยทะลวง ก่อนแต่ละรอบฟื้นฟู HP เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 300% ของ HP สูงสุดก็คือของตัวเองเหรอหรือว่าของเพื่อนของใครของมัน
ตัวเอง มันเอง
ของมันเองใช่ไหม
ให้ของโบลอส
เอฟเฟกต์นี้กับเอฟเฟกต์ว่องไวจะมีผลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งคือยังไงวะ ปลุกตื่นสองมันเป็นยังไงวะมันดีกว่าหนึ่งยังไงวะเนี่ยรู้จัง
เขาบอกว่าถ้างบน้อยก็ไม่ต้องทำก็ได้นี่
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยมี Boros สองนี่แค่กดหน้า Boros นี่ได้พลังเพิ่มมาโคตรเยอะเลยเนี่ย
ได้แล้ว ก็เลยถึงบอกไงว่าถ้าไม่มี King SSR บวกอ่ะ เสียได้ของ ไปหา King SSR บวกมาจากไหนล่ะเนี่ย
King SR บวก King SSR บวกเหรอเอาทำไมวะ
ก็เอามา ปลด King ไงเอามาปลด King UR ไงหาก่อนรีบหาก่อน
เดี๋ยวมันก็วนมาใน part มั้ง
มันวนไปแล้ว
แต่การ์ดดาวน้อยเกินว่ะ27ใบเองไอ้เหี้ย
โอ้ยตอนนี้เราทำได้แค่
เอา
skill 80ครับทุกคน ไปต่อไม่ได้แล้ว skill ตัน
เอา Boros ออก แล้วก็ใส่ไอ้ที่นี่แทน
โอเค
Boros น่าจะเก่งนะเนี่ย กูแตะ arena ขึ้นได้ยังวะ ไหนลองดูดิ กูสู้กับพวกคออัศวินไหวไหมเนี่ยทีนี้ เอาอัศวินออก แล้วเอา Boros ยืนหลังคู่กับซุยริวใช่ไหม
รอดเหรอเห็นปกติเขายืนนะ เหรอ
ถ้างั้นกูต้องเอาเมสกายืนหลังอะ
มันมีโบนัส HP ไหมอ่ะ สุ่มไม่เคยได้เลยอ่ะ บ้าจริง
เออว่ะกูไม่ได้แก้นี่ทีนี่หว่า ชาร์จบัฟ ไอโอมเติมแค่พาร์ทกับรายเดือนใช่ไหม
เดือนไม่เติม
ไม่เติมเหรอ support สมาคม
ไม่เติม
ทำไมวะไม่คุ้มเหรอ
ดูผู้ ไม่ได้เห็นด้วยซ้ำว่าตรงไหน
ที่มันได้เพชรวันละ100อ่ะ เดือนละ 3,000เพชร100
อ๋อไม่
กว่าบาท
ได้เติม โบนัสโจมตีเลยอันนี้ ไม่มีการ์ดดาวแล้วอ่ะ
มันถึกกว่าโล่ม่วงมันถึกกว่าโล่ไอ้อัศวินจริงเหรอวะ
ก็ในเมื่อมีดากดำแล้วอ่ะ แล้วจะเอามาทำไม
อะไรอ่ะ
วินอ่ะ ดากดำอ่ะ ทุกตัวตอนนี้เพิ่ม
หนักดำ
เลือดม่วงได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมีคอ ไม่จำเป็นต้องมีคออัศวินนะตอนนี้ทุกคนตัวเพิ่มเลือดม่วงได้หมดเลย เหมือนโซนิก
แต่เหมือนข้อใหม่มันดูไม่ค่อยเก่งว่ะเพราะว่าไอ้เชี่ยโบลอสแม่ง ปิว ปิวอย่างไวเลยว่ะปอนไอโอม
ผิว
ไม่ปิวก็เชี่ยแล้ว นอนลงไปแล้วเนี่ย
แสดงว่าเลือดยังไม่เยอะพอเลือดเท่าไหร่น่ะ
เอามาลงของดูแต่ว่ามีคอมันไม่คิดว่า มีคอต้องทำเลือดด้วยเหรอวะ
เลือด3 ล้าน
ยังไม่ได้ทำของเลยการ์ดบงการ์ดบัฟยังไม่ใส่เลยมั้งเนี่ย
ที่ใส่ เปอร์เซ็นต์น่ะ
อยู่ที่ดากดำมันเนี่ยของกูอะกับเมอร์สกาดหรือกูควรถอดของเมอร์สกาดมาใส่ให้โบลอสก่อนดี
ใช่น่ะ
เย็ดโอ้อันดับอะไรนะกูขึ้นแล้ว
พี่มาก่อน พี่มาก่อนนะ
ไหนกูลองตบคนนี้ที่44ไหวเปล่าวะ ที่จะโดนไป180หนักสัตว์จริงๆถ้าเกิดกูเล่นลูกแก้วก่อนอ่ะกูจบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยไม่ออก
อ๋อก็คือมีหินแต่ไม่มีลูกแก้ว
เออ
โอ้ยแย่เลยอย่าง นั้นช้างเลย แต่เมื่อกี้เห็นมินตื่นมาแวบๆตื่นมาทำปลา
เออคนนี้มีโบลอสอ่ะทำไมกูใช้ไม่ได้นี่กูก็ยังแพ้อยู่นะเว้ยแพ้ทีมแบบ ขออัศวินว่าแต่ฟัก ปกติคอใหม่มามันต้องอิมแพคแบบชนะรัวๆดีวะ
ไม่ใช่แล้วมันไม่ได้ชนะง่ายขนาดนั้นเพราะทุกอย่าง เป็นองค์ประกอบยังไงล่ะ ได้เวลาไปอัพ
โอ้ โอมรู้แล้วทำไมโบลอสเล่นสายเลือด
ทำไม ไม่ได้ยืนนะดิ
เพราะว่า คอมันบอกว่า จะได้หลอดขาวไม่เกิน20เท่าของ HP สูงสุด
คือ
ก็คือ Boros มันจะได้เลือด